เดิมพันด้วยชีวิต เอาชีวิตแลก เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา อย่างนั้นขอตายที่นี่ดีกว่า ขี้เกียจขึ้นไป ที่ถ้ำทิวดึง จึงแยกเลยกับถ้ำผาไม้แก้วนั้น ภูเขาระเบิดเลยนะ ระเบิดเลยนะลูก อุ้ย หลวงปู่นี่ถึงกับหมอบสลบเลย พอรู้สึกตัว ก็ว่าโอ้ กูยังไม่ตาย ยังไม่ตายก็สู้ต่อ ภาวนาโสสุด โสสุดถึงเก้าวัน วันที่สิบเงียบเลย ที่ถ้ำทิวดึง ร่างนี้ไม่มีแล้วนะลูก ร่างนี้พรุนไปหมด นั่นแหละ ไปไหนก็ตายเท่าเก่า เพราะอยู่ป่าคนเดียวต้องเอาชีวิตแลกอย่างนั้นนะลูกนะ เอาชีวิตแลกเลยบูชาพระพุทธเจ้าเลย จึงจะอยู่ได้ ตอนนั้นในทุ่งใหญ่นเรศวรเหมือนกัน เรามีครกเพลิง ใช้เทียนเล่มเดียว เทียนนั่นจะใช้ประมาณสองชั่วโมง ก็เดินไปจนเทียนหมด ไม่มีเทียนจุดต่อ เดินมืดไปเลย ลัดป่าลัดเขาไป ตายก็คือตาย หลวงปู่เดินวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ไปสลบอยู่จะแก่ ใกล้ถึงวาจคุ สลบอยู่อย่างนั้น อยู่ข้างป่าไม้ สลบอยู่สามวัน พอรู้สึกตัวขึ้นมา วันที่สามไปบิณฑบาตได้ ก็ไม่ตาย ถ้าไม่ถึงที่ ยังไงมันก็ไม่ตาย ฉะนั้น เวลารู้เห็นอย่างนี้แล้ว ทำไมจะเอามาสอนคนไม่ได้เชียวหรือ ใช่ไหมล่ะ จะบอกว่าอวดอุตริ เอ้า ก็สูลองไปดูสิ ลองทำเหมือนหลวงพ่อดูสิ คือบวชมาแล้ว อย่าเอาอะไร เอาชีวิตนี้บูชาเลย อย่าคิดว่าจะรอดหรือไม่รอด ตั้งความศรัทธาให้กล้า เอาชีวิตบูชา ปรารถนาพระนิพพาน ปรารถนาพระนิพพานโดยถ่ายเดียว ปรารถนาพระอรหันต์โดยถ่ายเดียว คือสู้ รู้สึกตัวว่าเกิด รู้สึกตัวว่ายังอยู่ ก็ภาวนาต่อให้สิ้นกิเลสให้ได้ แค่นั้นพอ